ตื่นเต้นไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ตื่นเต้นเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะออกงานไหนหนูก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนได้เริ่มใหม่ทุกครั้งเลยค่ะ
แต่วันนี้สายเดี่ยว
ใช่เดียว
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นตอนแรกไม่ตื่นเต้นนะแต่พอทุกคนเงียบหนูเริ่มตื่นเต้นละ
อ๋อ จริงๆก็เป็นแบบน้องใหม่สายแฟร์ไหมคะหรือไงเอ่ย
ใช่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่สายแฟนนะคะ ก็ฝากพี่ๆช่วยคำแนะนำด้วยนะคะ
อ๋อค่ะน้องมิวพี่ถามคอนเสิร์ตหนูหน่อยค่ะเห็นบอกบัตรแบบโซเอาแบบถล่มทลายรู้สึกไงบ้างคะตอนแรกคิดว่าแบบจะมีแค่รอบเดียวมีสองรอบเลยตอนนี้
ใช่คือหนูเพิ่งเห็นเลยเมื่อเช้าที่แบบว่าโซเอาไปรู้สึก มีกำลังใจมากขึ้น หนูเชื่อว่าทุกคนก็คือพร้อมที่จะซ้อมแล้วก็โชว์ให้แฟนๆเห็นค่ะ แต่เหมือนตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะโชว์เป็นในรูปแบบไหนค่ะ
ค่ะคือปกติบ้านเจมนะคะมันจะแบบมีแต่คอนเสิร์ตผู้ชายเนาะคราวนี้มันเป็นผู้หญิงแบบ girl power เรารู้สึกไงบ้างคะดีใจไหมที่แบบว่าผู้หญิงได้ขึ้น stage หมดเลย
ดีใจเพราะว่านี่ล่ะนี่ล่ะ <laughs> มันจะมีความแบบนี่ล่ะนี่ล่ะแค่ทิพนารีคนเดียวก็ปึ้งแล้วนะรวม10สาวหนูว่าปึ้งกว่าเดิมแน่นอน
ยังไงอะ
เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพค่ะ
แบบเราเตรียมโชว์พิเศษอะไรไว้ไหมแบบว่าคุยกันแล้วเริ่ม
คู่เรา มิวอะ
หนูว่าเอาจริงๆ คือตอนนี้ฟุ้งมาก
อ่า
ทุกคนอยากทำหลายสิ่งมากตั้งแต่สัมภาษณ์มา
เออ
ทุกคนแบบอยากแบบสายโจ๊ะหรือว่าหมอลำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วหนูก็แบบเอ๊ะตัวเองทำอะไรดีนะขนาดเต้นยังคล่อมจังหวะหนูก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะในรูปแบบไหน แต่คิดว่าอาจจะมีหลายๆโชว์ที่เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
มีบทจากแฟนคลับไหมคะว่าอยากเห็นมิวแบบทำอะไรเป็นนางงามไหมลูกอย่างงี้หมอลำลูกทุ่ง
เขาอยากเห็นหนูเป็นทุกอย่างยกเว้นเป็นตัวเองค่ะตอนเนี้ย
อาทิเช่น
เช่น ให้หนูแบบ บีบอยเหรอไม่ <laughs> หนูก็ไม่รู้ว่าหนูเอ๊ะหนูทำอะไรได้บ้าง แต่หนูเป็นคนที่ มี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีเขาเรียกว่าอะไร
มีพรสวรรค์ความสามารถ
ไม่เขาเหมือนแบบจังหวะคนเดียวอะเต้นเองเต้นคล่อมจังหวะ
อ๋อจังหวะในหัวใจเหรอ
ใช่เหมือนแบบเต้นคล่อมจังหวะหนูก็แบบโอเค ฉันอาจจะเป็นข้อดีตรงนั้นก็ได้หรือฉันควรจะเต้นอย่างนั้นเพราะทุกคนมีลายเต้นเป็นของตัวเอง
ดูลานเพลงนี้เหมาะกับหนู อะไรซ้ายขวาซ้ายจะโยกไปไหน
เอาจริงแค่เดินหนูยังสะดุดอะ
เอาเหรอ
ไม่เชื่อหรอกอ๋อ อะไร
อยากเห็น
แล้วความม่วนจอยเหรอความม่วนจอย
ความมั่นใจหนูว่า มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ดูจากคือมันมีช่วงนึงที่หนูไลฟ์กันประมาณ กี่คู่นะ3คู่ถ้าจำผิด3คู่ทุกคนแบบม่วนจอยเหมือน ที่เหลือฟังน้องมิมที่เหลือพูดที่เหลือน้องมิมนั่งฟังอยู่คนเดียว
เอา
เหมือนแย่งกันพูดจนหนูแบบลองกลับไปดูว่าเราพูดอะไรกันไปบ้างอ่ะเราเหมือนไม่ได้ไลฟ์เหมือนไม่ได้ทำงานเลย ดูเป็นกันเองมาก
คุณบอกอะไรคนที่กดบัตรได้หน่อยไหมว่าต้องเตรียมอะไรมาบ้างยังไงบ้างเออแบบ
เพลงหรือว่าเตรียมทิชชู่ไว้หัวเราะน้ำตาเล็ด
หนูว่าเตรียมนวดกรามได้เลย ทุกคนจะยิ้มไม่หุบแน่นอน
นี่
แล้วก็อาจจะมีคนที่แบบ เตรียมชุดมาหลายชุดเตรียมเปลี่ยนหลายๆคอลเลกชันอะไรหนูคิดว่าน่าจะมี สร้างความโดดเด่นให้หนูด้วยนะคะหนูจะได้มอง
อ่ะแล้วคู่หนูมีเสิร์ฟจิ้นเสิร์ฟฟินอะไรไหมคะการันตีหน่อย
โอ้โห หนูว่าคู่หนูน่าจะต้องแจกนวมกัน
เพราะว่า
เพราะว่าตีกัน
หยุมเหรอหยุม
<laughs> ก็กระมวลจอยพอเริ่มสนิทกันแล้วมันก็เลยแบบเล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะเล่นแรงไปหน่อย
นะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
มีคุยกันบ้างยังว่าแบบคู่เราแบบจะทำอะไรให้แบบเป็นพิเศษกว่าคู่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
อุ๊ย อันนี้ฟุ้งแล้วกันหนูว่า หนูคิดในหัวว่าอยากให้น้องเลิฟ อะไรนะเล่นเปียโน
อ่า
แล้วหนูอาจจะเต้นหรือว่าทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างๆ
ร้องไหมร้อง
ต้องลองไหมต้องลอง
หัวเราะแบบนี้คือ
อาจจะ
เอาไว้
ต้องติดตามค่ะต้องติดตาม
ซึ่งวันนี้น้องมิวก็จะมาร้องโชว์ด้วยหนึ่งเพลง
เย้
ในฐานะเราเป็นลูกสาวกระเทยนะคะ LGBTQ อะไรก็ลูกแบบแสดงโชว์ตรงนี้ยังไงบ้างเอ่ยความแบบอกอัก enjoy ของเรา
โอ้ยหนูว่า หนูอยากโชว์อ๋อจริงๆหนูอยากใส่ชุดอันนั้นอะคาบาเล่อะ
นี
อุ้ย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 หนูคิดว่าหนูอยากแต่ง
่
บัลเล่วะ
<laughs> อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ หนูอยากแต่งแบบวิกตอร์อะแล้วเดินแบบ
เออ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 โอ้ยสายแฟร์
เนี่ยแล้วก็
ทำไมลูก
เนี่ยหนูอยากได้อย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
เออ
อะไรนะตอนสัมภาษณ์ feel แบบมิสแกรนด์อะ
อ๋อ
ทุกคน
เออ
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างนี้เลยเหรอ
มิวอะไรนะ
เออ
เจมเนี่ยเหรอ
แม่บางกอซ่ามีห้าคู่ไม่ใช่สาม
อ่ะโอเคอ่ะหนูพูดใหม่พูดใหม่ วอซ่ามีกี่คู่นะลูกนะ
บางกอซ่ามีห้าคู่เมื่อกี้หนูบอกสามคู่
อ๋อไม่ใช่อันนั้นในไลฟ์ค่ะ
นี
อ๋อโทร่บอก
อันนั้นในไลน์เออ
อ๋อในไลฟ์
พี่เขาเดินมาบอก
มีห้าคู่แต่หมายถึงว่าในไลฟ์วันนั้นสามคู่
แต่ว่าคอนเสิร์ตมี5คู่10คน
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าก็ฝากแฟนๆแล้วซีรีส์หนูอะลูก
ซีรีส์หนูตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้จะ100%แล้วค่ะแต่ว่าช่วง on หนูว่าอาจจะเร็วๆนี้เหมือนกันทุกคนฝ่าฟันค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องอะไรบอกได้ยังคะ
ชื่อเรื่องครัวร้านชำนะคะแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นสาวๆเหมือนกันเกิร์ลูค่ะ
อ๋อว่า
คุณวานหนูก็เป็นร้านชำหนูเป็นคุณวาน
หนูเป็นร้านชำ
หนูขายอะไรอะลูก
หนูขายตัวเองค่ะทุกคนมา
เออเอาเป็นว่าเอาขอบคุณแฟนๆนะคะที่ติดตามแล้วไปรอ
ค่ะขอบคุณแฟนๆที่ support นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆดีใจกับแฟนๆที่กดบัตรได้นะคะแล้วก็ไปบนที่ไหนก็รีบแก้ไปๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะที่ support ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนด้วยนะคะที่อุตส่าห์นั่งรอหนู
คอนเสิร์ตหนูมีวันไหนอะบอก
วันที่
ก็คอนเสิร์ตมีอยู่2วันนะคะ28 29มิถุนายนนี้ค่ะ ที่ คุ้มค่าอยู่แล้วหนูว่าเกิน เผลอๆหนูว่าเกิน ที่ยูเนียนฮอลล์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จน้องมิวหนูมายืนตรงนี้ insert ลูก
อุ้ยหนูพูดสุดท้ายได้ไหมถ้าหนูทำอะไรผิดพลาดไปตอนนี้หนูขอโทษค่ะ